สวัสดีครับ เรามาทำการทดสอบแรงดึง Tension Test เหล็กเส้นกลม เอส อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับ นำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจริญชัย ฤทธิรุตนะครับ สมาชิกกลุ่มนะครับ มีนายสอนพรหมโพธจิต นายมนัสชัยประเสริฐชัย นายชินวัฒน์บันเทิงใจ นาย Payut Sonpanao นางสาวจินภัสผาใต้ และนายอภิวัฒน์พิมพ์คีรีนะครับ เราจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับ ว่าเหล็กที่ใช้สร้างตึกและสะพานนั้นแข็งแรงปลอดภัยจริง ดังนั้นเราจึงต้องนำเหล็กมาทดสอบ เพื่อให้เรารู้นะครับ ว่าเหล็กที่เรานำมาใช้นั้น มีค่าที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อทดสอบหาคุณสมบัติในการรับแรงดึงของเหล็กเส้น หนึ่ง ทดสอบกำลัง สอง ความเหนียว และ สาม ค่าโมดูลัสยืดหยุ่นครับ กฎตามมาตรฐานมอก สองศูนย์ สองห้าห้าเก้า เหล็กเส้นกลมนะครับ มีชั้นคุณภาพเดียวคือ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ ย่อมาจาก Steel and Roll และตัวเลข ยี่สิบสี่ หมายถึงค่ากำลัง และหมายถึงค่ากำลังคาดที่ระบุขั้นต่ำที่ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อตารางเมตร หรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เมกะปาสคาล ต่อจากนี้เราไปดูวิธีการทดสอบกันนะครับ
การทดสอบการรับแรงดึงของเหล็กเส้นกลมครับ โดยขั้นตอนแรก ทุกคนจะทำการเตรียมการจากการที่ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยของเหล็กเรียบร้อยนะครับมาทำการวัดขนาดแบ่งครึ่ง เพื่อนำไปตัดให้ได้เป็นสองเส้นครับเพื่อได้ทำการทดสอบได้สองรอบ เมื่อวัดได้ ระยะครึ่งหนึ่งของเหล็กทำการ ทำเครื่องหมาย ไว้นะครับเพื่อจะได้นำไปตัด ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการวัดขนาดของเหล็กด้วยเวอร์เนียร์ วัดทั้งสามเมื่อทำการวัดขนาดเสร็จครับนำมาตัด หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับทำการลบคมเพื่อจะได้ นำไปใช้งานต่อได้ง่ายจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ หลังจาก ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นำมาหาได diameter ครับ หา diameter ครึ่งหนึ่งของเหล็กเส้น เมื่อวัด เหล็กเส้นทั้งหมดแล้วนำมาหา diameter นะครับ นำ ระยะทั้งหมดมาหารสองจะได้ระยะ diameter ครับ ทำการ mark เครื่องหมายจุด diameter ไว้ครับ จากนั้น วัดเพื่อหา gauge length gauge length เท่ากับระยะห้าเท่า ของเหล็กเส้นกลมครับ เหล็กเส้นกลมมีขนาด อาร์ บี เก้า diameter เท่ากับห้าก็คือนำห้ามาคูณเก้าเท่ากับสี่สิบห้าเท่ากับสี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ หลังจากขีดได้ระยะ diameter นะครับ จะทำการขีดหาระยะ gauge length ซึ่ง gauge length หาได้จากห้าเท่าของ ระยะ D นะครับ ระยะ D คือเก้า เก้ามิล diameter ห้าเท่าคือเท่ากับเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าครับ เท่ากับสี่สิบห้ามิลลิเมตร อ่านำมาหา diameter อ่าขีดแรกนะครับ อ่าสองจุดสองห้า แล้วก็อ่าจุด gauge length ตัวที่สองครับเผื่ออ่าจุดตรงนี้หายนะครับ จะเป็นจุดที่สอง ก็คืออ่าระยะเท่ากับที่เราหา diameter นะครับ สี่จุด สี่สิบห้า มิลลิเมตร นะครับ ระยะตัวที่สองนะครับ จากนั้นหาระยะมือจับที่ทำการทดสอบนะครับ วัดเอาจาก diameter สิบเซน
หลังจากมาร์กจุดแล้ว ใช้ตะปูคอนกรีตตอกนำศูนย์ที่รอยมาร์กให้เกิดรอยบุ๋ม เพื่อเวลาดึงเหล็กรอยมาร์กจะได้ไม่หาย ขั้นตอนนี้คือการติดตั้งเหล็กเส้นกลมเข้ากับหัวจับ โดยติดตั้งจากด้านบนก่อน ให้ตรงจุดที่มาร์กไว้ สิบ เซนติเมตร นี่คือลักษณะเหล็กที่ติดตั้งแล้ว จากกราฟจะแสดงเป็นเส้นตรง คือช่วงอิลาสติก ช่วงนี้เหล็กจะไม่เสียรูป ต่อมาจะเป็นจุดคากหรือ yield point เป็นจุดสิ้นสุดของช่วงอิลาสติก จุดนี้เหล็กจะยืดตัวและสูญเสียรูปอย่างถาวร
นี่คือลักษณะการเกิดคอคอด ก่อนที่เหล็กจะขาด หลังจากเหล็กขาดแล้ว นำเหล็กออกจากเครื่องทดสอบ นี่คือลักษณะการขาดแบบ cup and cone นะครับ เปิดแล้วจารย์
แล้วนำเหล็กมาประกบกันเพื่อหาระยะยืดโดยใช้เวอร์เนียร์ แล้วบันทึกค่าในตาราง
สูตรการหากำลังคาดนะครับ เท่ากับ พี วาย ส่วนด้วย เอ ศูนย์ จากตัวอย่างเราจะได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ห้า เมกะปาสคาลนะครับ สูตรการหากำลังรับแรงดึงสูงสุด พี ยู ส่วน พี เอ จากตัวอย่างจะได้เท่ากับ หกร้อยยี่สิบสามจุดหกสอง เมกะปาสคาล การหาเปอร์เซ็นต์การยืดตัว จากสูตรนะครับ แอล เอฟ ลบ แอล ศูนย์ ส่วนด้วย แอล ศูนย์ และคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวอย่างจะมีการยืดตัวเท่ากับ สามสิบแปดจุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติเหล็กเส้นกลมที่เรานำมาทดลองนะครับ มีค่าต่างๆที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มอก สองศูนย์ขีดสองห้าห้าเก้า นะครับ สรุปการทดลองนะครับ จากการนำเหล็กเส้นกลม อาร์ บี ทั้งสองเส้น พบว่าจากการทดลองเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน เหล็กเส้น อาร์ บี เก้า ทั้งสองเส้น มีค่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ กลุ่มพวกเราขอขอบคุณครับ